You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Weekly Highlight สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ฟังมาเจาะลึกกับข่าวสารสำคัญในรอบสัปดาห์ประจำวันที่ 13 เมษายน 2563 เริ่มต้นกับการสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่แล้ว SET Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 7.8% ขณะที่ดัชนีเซ็ต100เพิ่มขึ้น 8.4% และหุ้นกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นมากที่สุด 3 ลำดับแรก ได้แก่กลุ่มการเงินเพิ่มขึ้นถึง 22.6% กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้น 17.3% และกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเพิ่มขึ้นประมาณ 17% แม้ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยเริ่มส่งสัญญาณปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลก ตอบรับกับปัจจัยบวกกรณีที่รัฐบาลของไทยจัดทำงบประมาณกว่า 2 ล้านล้านบาท เพื่อดูแลและเยียวยาเศรษฐกิจระยะที่ 3 เพื่อบรรเทาผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สอดคล้องกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะมาตรการผ่อนคลายทางการเงินครั้งใหญ่ของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่มีวงเงินกว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นชนวนผลักดันให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยพลิกกลับมายืนเหนือ 1,200 จุดได้อีกครั้ง ปัจจุบันความรู้สึกของนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มคลายความกังวลกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในไทย หลังจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอลง แม้ว่าจะสวนทางกับจำนวนยอดรวมผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกที่ขณะนี้ยังคงเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งตัวแปรสำคัญที่อาจกระทบภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในระยะถัดไป นายมงคลพ่วงเพตา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทย ประเมินแนวโน้มของดัชนีตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์ ยังมีโอกาสยืนเหนือ 1,200 จุดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมกับมีลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,300 จุดได้เช่นกัน ตามจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในไทยที่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอลง ตามรายงานของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 อัปเดตเมื่อวันที่ 12 เมษายน พบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 33 ราย ส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้น 2,551 ราย จากจำนวนรวม 68 จังหวัด ส่วนจำนวนผู้ป่วยที่กลับบ้านได้แล้วรวมทั้งสิ้น 1,218 ราย ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 3 ราย รวมเป็นผู้เสียชีวิตสะสมรวมในไทยทั้งสิ้น 38 ราย ด้านยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกณวันที่ 12 เมษายน พบว่าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเกือบ 1,800,000 ราย และล่าสุดประเทศสหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 มากที่สุดในโลก ทะลุ 20,000 รายแซงหน้าประเทศอิตาลี และกลายเป็นประเทศแรกที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,000 รายในวันเดียว นักวิเคราะห์ประเมินว่าผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ในรอบนี้กำลังสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจโลกเป็นมูลค่าถึง 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 6% ของมูลค่า GDP โลกที่ต้องสูญเสียไป แต่นักลงทุนยังคงคาดหวังกับมาตรการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบของประเทศต่างๆ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่นักวิเคราะห์เฝ้าจับตาในสัปดาห์นี้ คือการรายงานผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในช่วงไตรมาสแรกนำร่องโดยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามว่าธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งจะเลื่อนรายงานผลประกอบการไปเป็นสัปดาห์ถัดไปหรือไม่ จากเดิมที่คาดจะเริ่มรายงานผลประกอบการในช่วงต้นสัปดาห์นี้ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังข่าวเศรษฐกิจการเงินและการลงทุน และประเด็นที่น่าสนใจรอบโลกเพิ่มเติมได้ที่ www.infoquest.co.th รวมถึงผ่านช่องทาง Facebook Twitter YouTube Line Official และ Line Today เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในระหว่างวัน และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำคัญในรอบสัปดาห์ และพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.